สร้างสรรค์คิดดีทำดีทุกวันช่วยกันช่วยกัน สร้างอนาคตสวยงาม
กลับมาอยู่กันต่อกับพัดโปกกับรายการ Nine Family ครับ และนี่คือช่วงถามมาพี่ตอบให้ครับ มีคำถามจากน้องๆนะครับ ถามพี่ณัฐ ศักดาทรครับ แต่คำถามนั้นคืออะไร แล้วใครถามมาไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมาดิตามาคงแก้วค่ะ มาจากโรงเรียนธนินทรวิทยาค่ะ หนูอยากถามพี่นัทว่า พี่นัทมีวิธีการแสดงความรักหรือบอกรักคุณพ่อยังไงบ้างคะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนตัวก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดคำว่ารักซะทีเดียวนะครับเอ่อแต่จะเป็นจะเป็นเน้นในเรื่องของการกระทำมากกว่าอืมในเชิงแบบ เราจะทำตัวเป็นลูกที่ดีอ่ะแล้วก็ไม่สร้างปัญหาให้พ่อเหนื่อยใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำอะไรก็ตามที่ ทำให้เขาภูมิใจอ่ะเหมือนทำงานก็ทำให้ดีที่สุดให้มันก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยครับอืมแล้วแล้วเวลาเราเห็น เราจะรู้เลยว่าพ่อบางทีพ่อแอบไปเล่าเรื่องของเราให้คนนู้นคนนี้ฟังเลยครับเราก็จะรู้เลยว่าเออสิ่งที่เราทำอยู่มันทำให้เขาภูมิใจและมีความสุขไปด้วยเท่านี้มันก็เออมันชื่นใจละอืม